ซอยจุมาแล้วจ้ะ ซอยจุมาแล้วจ้ะ นั่งก่อนจักบาทโอ้พริกติดเนี่ย เนี่ยแก่ข้าวก็มีได้มื้อนี้ครับพี่น้องโอ้ มาเด้อกินซอยจุพี่น้องแก้วคักๆไก่ก็ฮ้องเพราะไก่เอา ก่อนสิ สิกินก็ต้องแก้ข้าวซะก่อนจักหน่อยหนึ่งก่อน ซอยจุแซ่บๆมื้อนี้ครับ อืม
มีดก็บ่เข้าเว้ยปาดดากเจ้าเบิ่งน่ะ
เอาละเอาละ
เอาอยู่บ่เนื้อ ซอยเนื้อบ่
นี่เนื้อซอยไว้ได้ทั้งนาน เอาให้เพิ่นซอยเนื้อก่อนครับพี่น้องครับ ซอยจุแซ่บๆมื้อนี้
อืมมีดก็บ่เข้าอีแม่นทิ่มนะ
เอา กินเบิดอยู่บ่เอาละ
แค่เข้าอะ
เอาแก่ข้าวก่อนไอ้ละ มับลงไปอืมเป็นยังไง ผักแก้มเฮาก็มีแล้วครับพี่นะโอ้ยผักแก้มเอาว่างมื้อนี้ผักแก้ม มาลงมือทำ ไก่ก็ฮ้องฮ้องจักแม่นหยังหรอกคนบ่อยู่นี่บ่ฮ้องเลยอยู่ ช่วงคนฮ้องนี่ล่ะ จุจุจุครับ
อืม
อืม โอ้ อืม
กินจุ
อืม
อืม
เนี่ยผมมักสดแจ่ว มันจังสะใจวะ
อืม
อืมสดอีกแล้ว ก็ใส่สดด้วยว่าซั่น อืม มาพี่น้องมา จำจุน้ำกัน โอ้ โอ้ลงนะเอา ลดคำเขา อืม อืม แก้วก็ขมดีจังอ่ะ ผักใส่ อืม
มื้อนี้เนื้อมันน้อย ได้ใส่ข้าว <laughs>
อืม
มื้อนี้เนื้อมันน้อยได้ใส่ข้าว
อืม เอา อืม สดเอา อืม เนี่ยผมมักสด อ่ะสดอย่าสด เจ้าผมดีขนาด อืม ตับ อืมแก่ข้าวเฮ้ย อืม
น้องแก้คาวแต่ซด ซดหน้าซดแจ่วนี่ก็ร้อนท้องละ
อืม อืม
โอ้ย
เข้ากันปานหยัง
อืม
แซ่บๆครับบ่ได้กินโดนน่ะ หลายมื้อล่ะ บ่ได้เอางัวมาฆ่ากินเล่นเอง
อืม
อืมอยากก็พออยากแอบแยงตา นะ เนื้อบ่ค่อยค่อยปานใดเนาะ
อืม
มันหยาบเนาะงัวเฒ่าว่ะ
หัวเฒ่ากวนซุมา
อืม อืมสดเอาอย่าว่า
อืม
จ้ำแจ่ว เดี๋ยวขอไปซอยให้เลือกซอยเพิ่นก่อน มีดมาซอยให้
บี้ทิ่มนะมันบ่เข้า
อืม อืม มีดก็บ่เข้าเพราะมีดว่า เอาซอยเพิ่นก่อนครับพี่น้องครับ ตอนใหญ่ไปเลย สี่คูณสี่ไปเลย หือ ใส่แบบด่างคัก เอาเท่าเอาลึกมัน
อืม ท้องเป็ดก็คือร้อนท้อง
มันต้องบาบาบวะ
อืม
ฮะลึกเลยลึกเลย นั่นแหละยุ้มเข้าไป อืม
อืม